ริมชายหาดปราณบุรี ที่ใครคงคิดว่าเป็นที่สงบเหมาะกับการพักใจ แต่คงไม่ใช่กับที่นี่ เพราะวันนี้พามาเปิดบ้านติดทะเลที่มีความโดดเด่นและน่าจดจำ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้และเน้นกิจกรรม Iconic Villa Pranburi เปลี่ยนจากวิลล่าธรรมดากลายเป็นจุดแลนด์มาร์คของสายปาร์ตี้ เป็นที่พักที่เน้นความสนุกของการพักผ่อนในที่เดียว rooftop Jacuzzi กระจกใสขนาดใหญ่ที่เห็นวิวทะเล ตั้งอยู่บนดาดฟ้า เหมาะสำหรับรับลมชมวิว hang out กับเพื่อนๆในช่วงเย็น ห้อง party room มีตู้เย็นให้และคาราโอเกะ โต๊ะพูลปิงปอง เป็นห้อง type deluxe ที่สามารถเชื่อมไปยัง rooftop Jacuzzi ได้ ห้องนั่งเล่นอีกห้องที่รองรับได้สำหรับทุกคน มีคาราโอเกะเช่นกัน แต่ที่พิเศษคือจะเห็นวิวสระว่ายน้ำและวิวทะเล สระว่ายน้ำตั้งอยู่ภายในตัวบ้านความยาวหกคูณยี่สิบสี่ เมตร ว่ายน้ำได้แบบสะใจมาพร้อมสไลเดอร์ยาว ยี่สิบหก เมตร ใครได้มาลองเล่นสไลเดอร์นี้ขอบอกว่าสนุกและมันสุดๆ ห้องนอนที่นี่มีทั้งหมด สิบสอง ห้อง สิบเอ็ด ห้องน้ำ พักได้สูงสุดถึง หกสิบ คน ถ้าพาเพื่อนหรือครอบครัวมาตี้กันได้เยอะแบบนี้ถือว่าคุ้มสุดๆ มีห้องครัวใหญ่ที่ติดกับห้องทานข้าว ส่วนพื้นที่สำหรับปิ้งย่างบาร์บีคิวจัดอยู่ที่ริมสระพร้อมมี butler ดูแลตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึง สองทุ่ม ที่พักทำเลดีหาของกินได้สะดวกแถมติดหาดออกจากตัวบ้านก็สามารถเดินเล่นนั่งชิลหน้าหาดได้แบบสบาย เป็นที่พักดีติดทะเลที่ไม่ได้มีดีแค่ location แต่ให้ความสุขและความสนุกได้น่าจดจำที่หนึ่งที่ปราณบุรีแบบนี้ Iconic Villa Pranburi